ดูดวงชาวราศีพิจิกนะคะที่เดือนเมษายนหกแปดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงานนะ
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป วี ที Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ ไอ พี Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย วี ที Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโคคอมช็อป ดอท เน็ต โทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า หก สาม หก สี่
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่าอารมณ์ของเราในการทำงานเนี่ยไม่ค่อยจะ อยากทำงานสักเท่าไหร่รู้สึกเบื่อเซ็งอยากลาออกอยากออกจากงานอย่างเงี้ยค่ะ ประกอบกับเดือนนี้มันจะมีเรื่องของความวุ่นวายในที่ทำงานนะคะ มีปัญหาที่ต้องแก้ไข ต้องสะสางแล้วก็ทำไม่ได้เดือนนี้ก็เลยเหมือนกับอารมณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องงานสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องการเงิน เรื่องของเงินเดือนนี้นะคะ มีเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะภาระเยอะทุกอย่างเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เราเองเนี่ยพยายามที่จะมีสติกลับมานะคะ ในการวางแผนเรื่องการใช้จ่าย ว่าอันไหนที่จำเป็นอะไรต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนเดือนนี้จะกลับมาทบทวนคิดแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ไม่ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ เดือนนี้ก็ไปได้อยู่นะคะ เรื่องความรัก ความรักเดือนนี้เหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะ ดูแล้วเหมือนกับมีเรื่องของเอ่อการที่เฉยเมยอะค่ะ ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลี้ยงลูกไปฉันก็ไปทำงานอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ ศูนย์สอง และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์